ซ้ายออกไปขวาคืนมา ดูหมัดครับ
กาดสูงๆครับต้องระวังครับมีซ้าย จิ้ม
ตัวสูงนะครับ ต้องชิงเดินแล้วครับทางด้านของชัยชาญอ้าวเลือดกำเดาทะลักออกมาแล้ว
โอ
โอ้
ยเจอหมัด้ซ้ายครับตรงนี้ครับ
ย นับเลยครับต้องนับแล้วครับแบบนี้
ร่วงเลยครับ จะไปบวกสู้ครับ ชัยชาญโอ้โหเจอหมัดซ้ายเลยครับ
โอ้ยโดนอีกแล้วครับทะลักมา ต้องเตะต้องเดินต้องดันแล้วครับโอ้ย
เจอหมัดขวานะครับลูกนี้
อีกนับแล้วครับ โอ
โอ้โห้
ยเอาแล้วครับนะครับ
แม่ต้องจับจังหวะดีๆ
เอามาแล้วครับชัยชาญได้ใจแล้ว
เอ้าเมาครับเมาครับ
นี่ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โหบวกหมัดขวาครับ
กลับเมืองหลวงวันแรกกลับเมืองหลวงวันแรก เดือดแล้วเดือดอีกแล้วการแบบก้าวกระโดดจริงๆนะครับ โดยเฉพาะพลังกำปั้นหนาวครับ แต่ว่าคนไทยได้กระดูกเอา
ต้องเดินเบียดเข้าไปครับชัยชาญ
ครับซ้ายสะดุ้งเหมือนกัน เอาครับเห็นตำหนิเหมือนกันครับ โอ้โหแกมันกับเอาครับเคาะไปเรื่อยกระชากมาตีเอาแล้ว
บิด ขออีกฮึดหนึ่งครับโอ้โหแข้งซ้ายครับ
เอา
การตลอดนะครับเทียมรานนาบติจิ้มลำตัวทีหนึ่งโอ้โห
สุดยอดอีกคู่หนึ่งครับของเกมการต่อสู้ คู่นี้อาจจะเป็นแบบคลาสสิกนะครับไม่ใช่บูล้างผลาญเหมือนฉลองศึกกับรามูลครับดูครับ อาวุธสวยงาม ลูกจิ้มลูกเตะลูกจากลูกรัวรัวครับ โอ้โหเตะแข้งยังมีโต้มีสวนนะครับ ถ้าไม่มีโต้มีเถียงนี่เหนื่อยนะครับทางด้านของรามาติ พลิกลูกนี้ได้แค่เหลี่ยมตัวครับแม่แต่ว่าแทงคาไว้ยัดอีกดอกหนึ่ง
นี่ครับต้องโน้มลงมาตีนะครับทางด้านของชัยชาญ แต่เจอลำตัวเข้าไปทีไรนี่ก็จักกะจี้ครับมีเถียงครับบิดล้มลงไปเลย แม่แทงเข่าทีไรนี่ได้ลุ้นได้เชียร์ทุกครั้งครับเข่าของชัยชาญ
And your winner by unanimous decision goes to the blue corner! Muay Hardcore มวยมันพันดุ Kiamran Nabati from Russia.